มาดูที่ว่าหลังจากคุณพิธาหลุดจากกับดัก
ครับ
บ่วงหนามต่างๆ แล้วมาอยู่สภาเนี่ย
อืม
key point สำคัญเขาจะดำเนินการอะไรบ้าง
อืม
เมื่อคุณพิธากลับมาสู่สภา
สภา
คุณธนาธรเป็นไง
ไปนั่งกันมาที่การพิจารณาศึกษาแนวการทำงานของกองทัพที่ทำธุรกิจ
อันนี้น่าสนใจนะ
บาง
ยังต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
นี่ ใช่ไปศึกษาเรื่องนี้ตอนนี้ธนาธรเข้าไปแล้ว
อืม
เข้าไปแล้ว
พิธาเข้าไปแล้ว
เออ
ลือกันใหม่แม้กระทั่งเปิดเซเว่นในในพื้นที่กองทัพ
เออนี่
เออเอางี้แล้วกัน
มรดกต่างๆนี่ของกองทัพทั้งนายพล
อ่า
อืม
เปิดแผลมรดกสามปอ
อ่า
หลังจากนี้เหรอ
โดนไม่ใช่
โดนไหม
กรณีของทหารที่กำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยว่าด้วยเรื่องอำนาจ
อ่ะ อืม
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของ เอ่อสิ่งที่ที่มีความรู้สึกในผู้คนว่านายพลน่ะทำไมมันมีพลังเยอะเกินไป
อ่า
เนี่ย
อ่า
สองข้อแล้วนะที่สองฝั่งนี้จับมือกันทั้งคุณธนาธรกับคุณพิธา
อ่า
อ่า
ที่จะถล่ม
ส่วนเรื่องมรดกสามปอเนี่ยตอนนี้เชื่อเหอะถึงตอนนั้นน่ะ
ไม่มี
ไม่มีความหมาย
ไม่น่าสนใจ
อืม
ตอนนี้มันเป็นมรดกของเพื่อไทย
อ๋อต้องเรื่องนั้นใช่ไหม
อ่า
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่มรดกเพื่อไทยรับมรดกมา
พิธาและคุณธนาธรเนี่ย
ครับ
key point สำคัญนะ
อ่า ใช่
พิธาและธนาธรรู้ดีว่าชัยชนะของการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
มาจากกระแสเบื่อลุง
เบื่อลุง
อ่า
นะไม่อยู่ใน
ตอนนี้ พอลุงไม่อยู่ในสภาคุณจะเล่น
สมการการเมือง
ไม่มีโจทย์
เกมยังไง ใช
เพราะฉะนั้น่เมื่อลุงไม่อยู่เนี่ยการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
อ่ะ
หัวใจ key point สำคัญต้องเจาะที่อะไรครับกองทัพและนายพล
คือ
อืม
เล่นที่นายพล
จริง จริงจริง
เล่นที่กองทัพ
จริงจริงอ่ะหัวใจสำคัญถ้าก้าวไกลกล้าที่เป็น key point นะ
ครับ
หัวใจสำคัญไม่ใช่กองทัพและนายพล
ที่ไหนครับ
หัวใจสำคัญอยู่ที่อุ๊งอิ๊งกับทักษิณ
เอา
อืม
แต่ไม่กล้าพูด
วันนั้นเหรอ
อ้าวเฮ้ยเขากล้านะ
<laughs> เขาบอกแล้วเมื่อกี้ว่า
เออ
ไอ้สวเทียบไม่ได้ยังส
อืม
อืม
วมาสี่ปียังไม่เคยพิปรายเลยเพราะ
ใช่
อ่า
ก่อนหลังไม่สำคัญนะ
เออ ความ popular ของก้าวไกล
ครับ
ขยายวงกว้าง ไม่เว้นแม้แต่การเมืองระหว่างประเทศ
โอ้นี่ประธานาธิบดีเยอรมันมาพบรัฐบาลไทยมาพบนายกเนี่ย
ครับ อ่า
โอ้ยังมาพบนี่ฝ่ายค้านด้วยนะ
อ่า
นี่พี่
เขาคือมันเป็นการเมืองต่างประเทศธรรมดาที่ต้องกักไว้
เออและ
พี่วีประธานาธิบดีประเทศเยอรมันคือผู้นำประเทศนะ
ครับ
อืม
คือผู้นำประเทศเบอร์หนึ่ง
ครับ
มาในประเทศไทยพูดในรัฐบาลพูดถึงก้าวไกลเลย
อ่า
แน่นอนตอนแถลงข่าวร่วมกับนายกนั้นพูดถึงคุณพิธาพูดถึงก้าวไกลนะ
เออ
และตอนหลังเอามาพบฝ่ายค้านอีกที
อ่า
นี่ผมรู้ด้วยนะวันนั้นน่ะที่ประธานาธิบดีเยอรมัน
ครับ
พบเนี่ยมีพรรคการเมืองพบคือก้าวไกลพรรคเดียวครับ
อ่าเขา
พักเดียวเหรอ
พรรคเดียวที่รับที่หนึ่งครับ
พี่ พี่โอมันเป็นเรื่องปกติ
ฝ่ายค้านนะ
อืม
เขาต้องพบพรรคที่มีโอกาสเป็นรัฐบาล
อ่าอ่า
เออเออ
มีโอกาสเป็นรัฐบาลเขามองตัวเลขไง
อ่า
ครับ
ว่ามีโอกาสมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไปทุ่มให้กับรัฐบาลไม่กักฝ่ายค้านไว้เนี่ยเขา
ใช่ อืม อืม
อืม
มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่
เออใช่
กรณีนี้เป็นกรณีที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ
เนี่ยครับ
อืม
มาแขกบ้านแขกเมืองแล้วพบกันเนี่ยเนี่ยคุณดูดิพรรคเดียว
ครับ อืม
พรรคอื่นไม่เชิญ
เออ
<laughs> เพราะฉะนั้นบริบทของก้าวไกลที่โต
ครับ
คือตัวคุกคามเพื่อไทย
แน่นอน
เป็นเป็นนอกจากเป็นศัตรูตั้งนะ
คือ เอาเอาอย่างนี้แล้วกันง่ายๆคุณพิธาพ้นโทษพ้นเนี่ยนะ
อืม
ครับ
พ้นโทษแบนนะนะ
ต้นแบน
อืม
โทษแบนยี่สิบสี่มกราที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่
อ่า
หลังจากนั้นพื้นที่สื่อตั้งแต่ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้
ของคุณเศรษฐาวูบเลย
ใช่
คุณพิธาเพิ่ง
ของคุณเศรษฐา
ของ
ของ
ลดลง
คุณพิธา
ของคุณพิธาขึ้นเลยเพราะความ
อ่า
popularity ของคุณพิธาไปกลบคุณเศรษฐาไง
ต่อไปต้องระวังไว้อย่างหนึ่งตอนนี้ดูในแนวตรงเนี่ย
เออ
ครับ
พิธากับเศรษฐาครับแต่ในแนวแนวที่เหวี่ยงออกไปในกระแสพิธาจะไปดับอุ๊งอิ๊งครับ
แต่
แบบนั้นเหรอ
อืม
มันต้องดู
คู่แข่งระยะยาว
ใช่
แต่มันต้องดูสิบแปดกุมภาก่อน
อ่า
แต่กุมภาก่อนใช่ไหม
อ่า
วันต้องจับตาต่อไปฮะเพื่อไทยก้าวไกลเป็นศัตรูการเลือกตั้งศัตรูทางการเมืองแน่นอนเป็นมิตรกันได้ไหม
ยาก
<laughs> เป็นพอได้ไหมเป็นมิตรได้ไหม
ผมว่ายาก
เหรอ เลือกตั้งครั้งหน้าแล้วมาจับมือเป็นรัฐบาล
ภารกิจคนละ
เหรอ
นี่
อย่าง
ภารกิจคนละอย่าง
นี่ คนของก้าวไกลเนี่ยรู้ เขาเห็นบทเรียนมาแล้ว
ครับ
ถ้าเขาไม่รู้จักจำอ่ะเขาจะเจ็บอีก
เออเพราะฉะนั้นก้าวไกลคือความท้าทายสำคัญของเพื่อไทยเป็นโจทย์ทั้งก้าวไกลเป็นโจทย์ทั้งผู้บริหารเพื่อไทยที่จะรับมือในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือว่าเลือกตั้งการเมืองระดับชาติในปี
<laughs>
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ